ตามความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะที่บอกว่าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะเงินเนี่ยนะคะบอกว่ายังไงก็ตามให้รอก่อน 24 กรกฎาคมนี้นะคะก็คือช่วงสัปดาห์หน้าวันที่ 24 นั้นก็ตรงกับวันพุธนะคะบอกว่าให้รอก่อนสำหรับการแถลงรายละเอียดดิจิทัลวอลเล็ตให้เวลาการลงทะเบียนเป็นเวลา 1 เดือนครึ่งระยะเวลาการใช้นั้นก็ไม่เกิน 6 เดือนนะคะพร้อมกับบอกว่าเรื่องของปลาหมอคางดำนะคะการขึ้นค่าหัวปลาหมอคางดำจาก 8 บาทเป็นโลละ 15 บาทให้สั่งเลยค่ะนะคะแล้วก็สั่งไปเลยว่าต้นตอเนี่ยมันเกิดมาจากไหนมาได้อย่างไรและเป็นประเด็นปัญหามาจนถึงตอนนี้ได้อย่างไรเป็นการให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินกรณีที่ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเปิดลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 สิงหาคมนี้ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าแสดงว่ามีความก้าวหน้าแล้วก็มีความพร้อมแล้วใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าตามนั้นตามที่เสนอไป พอสอบถามถึงเรื่องว่าแล้วจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องที่ต้องชี้แจงทำความเข้าใจหรือไม่นายกบอกว่า ให้รอวันที่ 24 กรกฎาคม แล้วก็ระยะเวลาของการใช้ไม่เกิน 6 เดือนนะคะผู้สื่อข่าวย้ำในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกตามนั้นนะคะระยะเวลาการลงทะเบียนประมาณ 1 เดือนครึ่งถามถึงความคืบหน้าในเรื่องของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งในที่ประชุมครม.มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้หรือไม่นายกบอกเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งไม่ได้มีการคุยในครม.ค่ะในเรื่องของการสอบถามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะคะได้ถามหรือไม่ว่าจะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดนะคะก็ทางด้านของ ร้อยเอกธรรมนัสนั้นบอกว่าพิจารณาอยู่กำลังดูอยู่นะคะในประเด็นเรื่องของค่าไฟฟ้าราคาแพงนั้นจะแก้ปัญหาอย่างไรตอนนี้หลายคนเตรียมตัวกันแล้วค่ะบอกว่าโอ้โหนี่เราต้องเผชิญอะไรต่ออะไรแพงเต็มไปหมดซึ่งก็รวมถึงค่าไฟที่กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายกันเยอะนายกรัฐมนตรีอธิบายบอกวันนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไม่ได้เข้าร่วมประชุมครม.แต่ก็ได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยแล้วก็สั่งการไปว่าคราวหน้าน่าจะมีมาตรการออกมานะคะสำหรับเรื่องของการที่ว่าจะมีการตรึงราคาไว้หรือว่าจะปรับมาตรการใหม่หรือไม่อย่างไรนายกก็บอกว่าก็ย้อนกลับไปที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละนะคะคราวนี้มาถึงเรื่องของปลาหมอคางดำแต่ก่อนเนี่ยเขามีสีก็เลยเรียกปลาหมอสีคางดำแต่ตอนนี้ก็ เหลือเพียงแค่ว่าปลาหมอคางดำที่ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาแพร่พันธุ์เต็มไปหมดเลยในหลายพื้นที่กลายเป็นประเด็นปัญหาถึงขั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงขั้นบอกว่านี่เป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสแถลงไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อเช้านี้นะคะว่าจะขึ้นราคารับซื้อจากราคากิโลกรัมละ 8 บาทให้ไปเลยนะคะเป็นกิโลกรัมละ 15 บาทเรื่องนี้ต้องหาต้นต่อว่ามาจากไหนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ 17 กรกฎาคม ก็คือวันพรุ่งนี้ นายกจะเข้าร่วมประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ 2567 ที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอวงเงินจำนวนไม่เกิน 122,000 ล้านบาท โดยนายกบอกว่าแถลงชี้แจงและเข้าใจว่าจะต้องมีการอ่านนิดหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับว่าเมื่อช่วงเช้าก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเข้าพบ มีการหารือหรือกำชับประเด็นอะไรเป็นพิเศษหรือไม่นายกบอกว่ามีรัฐมนตรีหลายท่านมาแต่เช้าจึงได้ไปพบและพูดคุยกันในเรื่องต่างๆเท่าที่พูดคุยกับนายเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งกำกับดูแลกรมธนารักษ์อยู่ได้กำชับให้ลงพื้นที่ให้บ่อยมากขึ้นแม้ที่ผ่านมาจะลงอยู่แล้วก็ตามก็อยากให้ลงพื้นที่เพิ่มจากนั้นได้พบกับนายประเสริฐรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้พูดคุยถึงเรื่องการลงพื้นที่เช่นเดียวกันรวมทั้งให้ดูแล fake news ซึ่งช่วงนี้มีเยอะเหลือเกินก็ได้กำชับไปส่วนการพบกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็พูดคุยกันเรื่องทั่วไปติดตามโครงการต่างๆของกระทรวงการคลังที่ท่านดูแลอยู่เนื่องจากเราจะมีการพูดคุยกับรัฐมนตรีจากกระทรวงการคลังทั้ง3ท่านบวกกับอธิบดีที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดหารายได้ในวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้โดยให้โจทย์ไปว่าเราจะพูดคุยเรื่องอะไรส่วนใหญ่เป็นการติดตามงานธรรมดาไม่ได้มีอะไร ผู้สื่อข่าวจึงถามว่าเอ๊ะปัญหา fake news ที่นายกเป็นห่วงปัจจุบันมีเรื่องใดที่น่ากังวล และอยู่ในโหมดการเมืองหรือไม่นายกบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน แต่เป็น fake news ที่น่าเกลียดมากมันไม่เป็นความจริง และปัจจุบันสังคมถูกชี้นำไปในทางที่ผิดเยอะเหลือเกินปัญหาก็เยอะอยู่แล้ว ตรงนี้จึงกำชับรัฐมนตรีก่อนประชุมครม.ไปแล้ว ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่า Fake News ที่น่าเกลียดที่สุดนั้นคืออะไร นายกตอบว่ามีหลายอย่างมากแต่อย่าไปให้ราคาตรงนั้นเลยดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นการไปช่วยขยายผลในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตนเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องอะไร
ค่ะนายกรัฐมนตรียังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าเรื่องการแก้ไขสัญญาเรือดำน้ำเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์จีนรุ่น CHD 620 ก็ได้มีการพูดคุยกับนายจักรพงศ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วหรือยังเนื่องจากว่ายังติดอยู่ในขั้นตอนของคณะทำงานนายกที่มีนายจักรพงศ์นั้นอยู่ด้วยนายกบอกยังเลยว่าจะคุยนายสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้ <coughs> นายสุทินลาประชุมครม.
นายกเนี่ย บอกเหตุบอกผลด้วยนะคะตอนของรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยแค่บอกว่าไม่ได้มาประชุมลาประชุมครม.แต่ไม่ได้บอกว่าทำไมถึงไม่มาแต่กรณีของคุณสุทินเนี่ยนะคะบอกว่าคุณสุทินวันนี้ลาประชุมครม.เพราะว่าปวดฟันนะคะพอถามถึงเรื่องของรายงานว่ารัฐบาลนั้นอยากจะให้การแลกเปลี่ยนสินค้า barter trade เนี่ยนะคะจากจีนเนี่ยมากขึ้นหรือไม่นายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในข้อต่อรองไม่ใช่แค่เรื่องเรือดำน้ำอย่างเดียวแต่รวมไปถึงโครงการเครื่องบินรบด้วยระหว่างเครื่องบิน Gripen E จากสวีเดนแล้วก็ F-16 Block 70 จากสหรัฐอเมริกาก็จะต้องมีการพูดคุยเรื่องของการตอบแทนการค้าที่ไม่ใช่เพียงแค่ราคาอย่างเดียวไม่อยากจะคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องการอนุมัติเอาหรือไม่เอาจะต้องครบและสรุปเลยเมื่อวานนี้โทรศัพท์ไปพูดคุยหมายถึงนายกเนี่ยนะคะบอกว่าท่านเนี่ยได้โทรไปคุยกับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย โดยบอกว่าเรื่องของเครื่องบิน F-16 Block 70 ที่จะเสนอมาก็อยากจะให้เสนอ Offset Policy พร้อมกับราคามาด้วยเพื่อเตรียมพิจารณาคู่กับ Gripen E เพื่อตัดสินใจคราวนี้พอถามว่าถ้ายังคงให้เวลาต่อไปเนี่ยตอนนี้ก็คือหมายถึงให้เวลาต่อไปก่อนใช่หรือไม่ภายหลังจากกองทัพอากาศนั้นได้ส่งผลสรุปคะแนน Gripen E ว่าชนะ F-16 มาแล้วนายกบอกว่าผมคิดว่ายังสรุปไม่ได้เพราะยังไม่มี Offset Policy มาเลยก็พยายามทำให้เร็วที่สุดดังนั้นทั้งสองบริษัทก็ต้องเต็มที่เพราะไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆที่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนให้คุ้มค่าที่สุดก็ขอความเห็นใจแล้วกันตรงนี้ว่ามันต้องดูให้ดีค่ะผู้สื่อข่าวยังซักไปถึงเรื่องของการกำหนดระยะเวลากำหนดไว้หรือเปล่านะคะว่าจะต้องภายในเมื่อไหร่อย่างไรนายกบอกไม่ทราบจริงๆในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนขนาดไหนแต่ก็ยืนยันว่ายังไม่มีความพร้อมข้อมูลไม่ครบก็ไม่ตัดสินใจผู้สื่อข่าวจึงถามต่อไปว่ากองทัพอากาศนั้นมีอำนาจในการตัดสินใจจะซื้อเครื่องบินรบแบบใดยืนยันได้หรือไม่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะคะจะไม่ไปล้วงลูกให้ซื้อตามแบบที่รัฐบาลอยากได้แต่จะเป็นการพิจารณาและคิดร่วมกันนายกตอบเลยบอกแน่นอนเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วทางกองทัพอากาศก็เข้าใจเรื่อง Offset Policy ตนเองไม่ไปก้าวก่ายเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างอยู่แล้วนี่คือคำยืนยันจากนายกรัฐมนตรีค่ะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังถามถึงข่าวลือนะครับกระแสที่ออกมาบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ตรงนี้นายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับแต่ก็ยิ้มและก็ผายมือออกก่อนที่จะเดินออกจากตึกบัญชาการหนึ่งไปตึกไทยคู่ฟ้าทันทีโดยผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าภายหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าว นายกรัฐมนตรีได้เดินทางกลับขึ้นไปอย่างห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับแล้วก็มีรายงานว่านายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาและนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังขึ้นไปหารือต่อนอกจากนี้ก็ยังมีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศได้ขึ้นไปรอพบกับนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นเดียวกันครับ